วันนี้เราจะพัฒนาทักษะการถ่ายภาพในทางปฏิบัติต่อไป โดยการวิเคราะห์วิดีโอที่เราถ่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทีม Crazy ค่ะ ฉันคือลิกกี้ค่ะ วันนี้ลิกกี้มา เล่นเกมกับเพื่อนๆค่ะ
การเคลื่อนที่ของกล้องสามารถแนะนำลักษณะเฉพาะของผู้เข้าร่วมแต่ละคนได้เป็นอย่างดี ช่วยให้ผู้ชมสามารถระบุแต่ละบุคคลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วเพิ่มความสนุกสนานให้กับเกมหรือกิจกรรมในแง่ของภาพลักษณ์ เกมแรกคือ ปิดตาตีหัว คนหนึ่งใส่ผ้าปิดตา แล้วมีสามคนใช้ขวดน้ำตีที่หัวของเขา แล้วทายว่าใครตี เกมนี้สนุกตรงที่ผู้ที่ถูกปิดตาไม่สามารถมองเห็นได้ว่าใครเป็นคนตีเขา ต้องอาศัยการสัมผัสและการได้ยินเพื่อคาดเดา ทุกครั้งที่โดนตี ผู้ถูกปิดตาก็จะยิ่งงงมากขึ้น และหากทายผิดก็อาจจะทำให้เกิดเสียงหัวเราะดังมาได้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮ่าฮ่า ดูท่าทางนี้สิ ใช้ขวดน้ำตีแบบดังขึ้นมาเลย แม่ข้าคิดมาก่อนเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ดูพวกเขาสิ พวกเขากำลังพูดคุยกันอย่างลับๆ ทำท่าทางลวงเพื่อทำให้ผู้ถูกปิดตางง ถ้าคุณตั้งใจจะบันทึกวิดีโอของเกมนี้ ควรเปลี่ยนมุมกล้องบ่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อขุดน้ำโดนหัวผู้ถูกปิดตา เพื่อให้เห็นการแสดงออกที่ตกใจในช่วงเวลานั้นได้อย่างชัดเจน เกมสองคือ หนึ่ง สอง สาม ดูที่นี่ คนหนึ่งพูดว่า หนึ่ง สอง สาม แล้วชี้ไปในอีกทางหนึ่ง ส่วนอีกคนต้องหันหัวไปทางอื่น ส่วนอีกสองคนจะต้องทำการโจมตีหรือป้องกันดังพร้อมพยัญชนะโดยใช้อุปกรณ์
ตั้งใจ ตั้งใจเล่นนะ
ถ้าเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป จะถูกตี
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เกมนี้จุดเด่นที่สุดคือความเร็วในการตอบสนองและช่วงเวลาที่พลาด คุณคิดว่าคุณจะเดาความตั้งใจของฝ่ายตรงข้ามได้ แต่บ่อยครั้งกลับโดนกับตาเล็กๆ และการทักทายหลอกลวง มาหลอกลวงจนทำให้หัวเราะไม่หยุด
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม
การถ่ายวิดีโอเกมนี้ การใช้ slow motion เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ มันจะทำให้ผู้ชมเห็นอาการตกใจและสับสนของผู้เล่นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วทำให้จุดฮามีความชัดเจนมากขึ้น เกม 3 คนเดาฉัน สองคนเป็นทีมเดียวกัน หนึ่งคนแสดงท่าทาง อีกคนทายคำ โดยห้ามพูดคำออกมาโดยตรง ความสนุกที่สุดของเกมนี้คือมันทำให้ทุกคนกลายเป็นนักแสดงมืออาชีพ คุณไม่เพียงแค่ใช้ภาษากายในการอธิบายคำ แต่ยังต้องประกอบประโยคให้เร็วตามการตอบสนองของฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย
ฮัลโหล รักเหรอ
ถ้าคุณต้องการบันทึกวิดีโอของเกมนี้ คุณต้องจับภาพใบหน้าและท่าทางของผู้เล่นให้ชัดเจน โดยเฉพาะท่าทางที่เกินจริงและช่วงเวลาที่ทายผิด
ไปสนามบิน
เคล็ดลับการถ่ายภาพ 1 กำหนดแนวคิดและกติกาของเกมให้เข้าใจง่าย แล้วสามารถกระตุ้นการมีปฏิสัมพันธ์และเสียงหัวเราะได้
ว่ายน้ำ
2 เลือกสถานที่ถ่ายทำที่ตรงกับธีมของเกม และคำนึงถึงความต้องการในการถ่ายทำ
ทำอาหาร อ๋อ
3 สลับมุมกล้องเร็วๆ เพื่อแสดงปฏิกิริยาของผู้เล่นและความคืบหน้าของเกม เพื่อความเร็วในการถ่ายทำ 4 เน้นปฏิกิริยาที่เกินจริงและตลกของแขนของผู้เล่น ให้การโต้ตอบเป็นธรรมชาติและไม่ดูสร้างสรรค์เกินไป 5 ใช้เพลงประกอบที่เบาสบายและมีจังหวะ รวมทั้งเสียง FX ที่ช่วยเพิ่มความสมจริง เช่น เสียงหัวเราะหรือเสียงดนตรีที่ตึงเครียด